สวัสดีค่ะ
ทำอะไร ทำอะไรน้องเปียงพงกพงกสวัสดีหรือว่าส
สวัสดีเพื่อนๆ
ปงก
สวัสดีเพื่อนๆนะคะ
อ๋ออ๋ออันนี้ก็สวัสดีหลายรอบเนาะตอนแรกพี่นึกว่าหนูง่วงนอน
ง่วงปะ
เฮ้
ไม่ง่วงค่ะ
น่าไม่ง่วง <laughs> กำลังจะว่าแล้วนะครับ
<laughs> มันเคย <laughs> วันนี้จะมา สำหรับคนที่แบบชอบตัวใหญ่ๆ
เหมือนหนูใช่ไหม
ใหญ่ๆเหมือนหนูนะคะ
โอเค
เป่งๆก็จะมาจับตัวนี้นะคะ ซึ่งว่าอันเนี้ยตัวเนี้ยเราเคยลงไปแล้ว
ใครชอบไซส์แบบเป้งๆก็มีตัวนี้เลย
ใหญ่ วันนี้จะจัดโทนส้มนะคะ ไม่เกี่ยวการเมืองนะคะ ไม่เกี่ยว คือมันสีสันสดใส ไม่เกี่ยว <laughs> มา อันนี้ก็จะขึ้นยอดเป็นเดลฟิเนียมนะคะ อันนี้เพิ่งสั่งมาใหม่ แต่ตัวเก่า
มาได้2 วันแล้ว
<laughs> วันนี้ของมันหมด ขายดี เป่งๆจะพันก้านก่อนนะคะ ก้านหมุน อันนี้ก็ ฝ่ายอัดโฟมเขาก็อัดให้เรียบร้อยแล้ว แต่ละแผนกก็ไม่เหมือนกัน คนอัดโฟมก็จะจัดดอกไม้ไม่เป็น คนจัดดอกไม้ก็อัดโฟมไม่เป็น
หืม
มันเลยอยู่ด้วยกันได้ ไม่แย่งกันทำงาน <laughs>
ไฟอัด
มาค่ะ เริ่ม
ไฟอัดโฟมมาอัดเรียบร้อยแล้วแต่ไฟอัดฉีดทีเงียบเลย
เริ่มค่ะ ดูซิว่าเราจะใช้เวลาในกี่นาทีนะคะในการจัดตัวนี้เสร็จนะคะ โอ้ มันนะคะ เราต้องมันในการจัดนะคะ เพราะดอกไม้
ให้เวลา อีกครึ่งชั่วโมงก็ปิดร้านแล้วรีบๆเลย
จากการตัวนี้จะเสร็จภายใน10นาทีนะคะ เอ้า หายหมด
ลืมอะไรคะ
ฟาลิกค่ะ อันนี้สีมันได้กันนะคะ เนี่ย สีมันได้
ฮะมันได้กันเลยอ่ะ
หมายถึงสีเขาเข้ากัน
อ๋อ ต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหม
เข้าใจง่ายๆหน่อยสิตากล้อง
เออหนูพูดแบบมันได้กันยังไง
โอ้โห ฝ่ายพิกเจอร์เรานี่ไม่ได้เรื่อง
มันแมทกันอย่างนี้ก็ยังโอเค
<laughs> มันได้กัน
มันได้กันก็ยัง
เอาพื้นๆปาเก้ปาเก
พื้นๆ เออ้
ฟังง่ายได้ใจความ
มันได้กัน มันได้กันพื้นๆเลย
มันได้กันพื้นๆ แล้วเราก็เสียบข้างนะคะ เดี๋ยวก็จะเสียบทางซ้ายรับกันนะคะ อันนี้ก็จะรับขวา เราก็จะเสียบขวารับซ้าย แล้วอันนี้จะเป็นซ้ายรับขวา อันนี้ก็จะเสียบ ซ้ายเพื่อให้รับขวา
งงไหมพูดเองงง สรุปแล้วงงเองไหม
<laughs> หมูก็งงว่าจะเสียบทางไหนดี นี่นะคะ
พูดเสียบซ้ายเสียบขวาอย่างไร
เป็นก็ปักจึ๊ก ปักจึ๊ก ปักจึ๊ก คราวนี้เป็นก็จะมาขึ้นตัวหลัก
อันนี้ยังไม่หลักอีกเหรอเนี่ย
ไม่หลัก ไอ้มียอด เนี่ยนะคะ เป็นจะมาขึ้นตัวนี้ก่อน เพื่อให้มาตัดกับส้มนะคะ ก็จะเป็นสีโอรส สีนี้หวานมาก
ชิมมาแล้ว
สีหวานเหมือนลูกอม
น่ามันลูกอมเลย ยืนทั้งวันเนาะ
ลืมอะไรคะ
แล้วก็มายืนทั้งคืน ไม่พี่หมายถึงพี่ยืนไง
อ๋อยืน
ยืนทำงานไง
ได้ยินว่าลืมอะไร
ไม่ลืมไม่ลืม พอมายืนอย่างนี้เหมือนตัวเองจะเซ
พี่เหรอ
ก็ดูนี่ไงดูโทรศัพท์นี่เหมือนตัวเองจะเซไง
หิวหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นเพราะว่า ยืนนานไปหน่อย
เพื่อนๆก็กินให้ตรงมื้ออาหารนะคะเดี๋ยวจะเป็นโรคกระเพาะ
ผมชอบก้านต่อน้องเป็งอ่ะ น้องเป็งกี่ดอกนี้ผมพี่ว่าไม่ค่อย work นะ โอเค
อันนี้พื้นฐานมันมั่นคง นะคะพอเราขึ้นดอกหลักแล้ว อ่ะเป็งๆก็จะใส่ตัว เอาตัวไหนดีคะ ตากล้องว่าตัวไหนสวยเอาตัวนี้ใหญ่กว่าเนาะโอเค
นี่ใหญ่กว่านี่เลย
เราตามใจตากล้องนะคะ
ก็มันจะได้ใหญ่เหมือนกับคนจัดไง
อุ้ย
คนจัดชอบใหญ่ๆ
อ๋อไอของชอบไปใช่อยู่อะค่ะ แต่ไม่ใช่งานนะ <laughs> ถ้างานใหญ่ๆมันจะไม่ไหวนะคะจะปวดแขนเอา
น้องเป็งชอบการปักดอกไม้ครับ
ถามว่าชอบไหมมันเป็นอาชีพ
บอกให้ไปทำอะไรก็ไม่ไปทำครับทำแต่ดอกไม้ว่าชอบ เป็นชีวิตจิตใจครับ
โอ้โห
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
โอ้โห จริงๆอ่ะ ใจเลยเป็นคนชอบศิลปะ
ใช่
อะไรที่มันไม่มีแบบแผนนะชอบ ถ้ามีแบบแผนไม่ชอบ เนี่ยการต่อเรามันหาซื้อไม่ได้นะคะไม่ต้องไปหา
จับอะไรได้แล้วก็เอานั่นแหละ
<laughs> การต่อของเรามันสั่ง
มันก็เป็นกิ่งที่เราตัดออกจากดอกไม้นั่นแหละครับ
ใช่มันใช้ประโยชน์ได้หมดอะค่ะ อ่ะเป็งๆก็จะเสียบตรงนี้นะคะ บอสมีความสุขมาก
มีความสุข แล้วหนูมีความสุขบ้างไหม
หนูมีความสุขในทุกวันค่ะ เมื่อเจอเพื่อนร่วมงานติ๊งต้องบ้าๆบอๆก็มีความสุขค่ะ เราอย่าไปซีเรียสกับชีวิตมากนะคะ ชีวิตคนมันสั้น แต่ตากล้องเราตัวสั้น
ผมไม่ใช่คนสั้นนะผมแค่คนไม่สูง อย่าเข้าใจผิดกันนะ อย่าหลงประเด็นนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเราก็ดัดหน่อยนะคะ ดัดนิดนึง เอาเป็งๆก็จะใส่อันนี้
เอาเป็งเป็งจะใส่โมก
เอาเป็งๆจะใส่โม่ เอาเป็งๆจะใส่สัก2กิ่ง3กิ่งแล้วแต่ ความเหมาะสม
ยิ่งใกล้จะค่ำยิ่งง่วงนอนเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเป็นคนที่นอนตรงต่อเวลาหน้าเลยเด็กขนาดนี้
กี่ทุ่มเคยนอนตีสองก็นอนตีสองเงี้ย
ไม่ค่ะเวลานอนที่เหมาะสมก็ประมาณ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มนะคะห้ามเกินจากนั้นเดี๋ยวหน้าจะแก่
มีหน้าล่ะพี่นอนแต่หัววันพี่ถึงดูชุ่มชื่นเหลือเกิน
อันนี้เราก็พี่จ้า
เฟ้ง นี่เคลียร์งานก่อน
<laughs> เพราะว่าหนูอะบอสอะ
ให้เป็งใช้หน่อยก็ไม่ได้เนาะ
แล้วเราก็ใส่ตัวแซมนะคะ
ฮะ แจกันนี่มาทั้งส้มทั้งเหลืองทั้งโอรสนะครับ
เดี๋ยวใส่แดง
คือรีมิกขาดแดงอย่างเดียวไม่มาตอนเนี้ย
ห้างชอบสีสดสด วันนี้อารมณ์มาจะแบบสีแจ่มๆมันอยู่ที่
คือใครไม่ชอบสีนี้เป็งชอบอ่ะเพ็งถึงจัด
มันอยู่ที่อารมณ์คนจัดนะคะวันนี้ชอบสีแบบแจ่มๆสีตัดๆ โหอันนี้
นี่ก็มาเหมือนกันครับเหลืองอ่อน
ตากล้องชอบ
ชอบ
อันนี้ข้าวบาเล่นะคะ
สะบัดแรงไม่ได้นะเดี๋ยวไม่ได้กิน
หลุด <laughs> สะบัดแรงไม่ได้มันหลุด เอาไปเป็นจะเสร็จทั้งกิ่งเลยได้ไหมคะ
ง่ายดีใช่ไหมนั่นเห็นไหมเฟียวว่าง่ายดีเหลือเกิน
วาบ อ๋อ สวยไหมคะ คือการจัดดอกไม้บางทีถ้ามันเป็นอะไรที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้
เขาเรียกว่าเหมือนคนเรียนวิชาการมากไปมันก็ไม่ดีค่ะเราก็ต้องมาเรียน เหมือนสุขศึกษาอะไรมันก็จะเข้ากัน
เข้าท่าดีเลยนั่นน่ะ
เข้าท่านี้ต้องเป็นเรือนะพี่
ใช่ ตรงไหนอีกครับเนี่ย
ตรงนี้
เห็นไหมกลางปุ๊บ เสียบเลย
คือจริงๆอันนี้มันเป็นเทคนิคในการจัดดอกไม้นะคะมันไม่ใช่ว่ามักง่ายนะว่าขี้เกียจตัดขี้เกียจต่อไม่ใช่เลยคือมันเป็นเทคนิค ป้าบ เป็นไงล่ะ ไม่อยากจะคุย <laughs> น่า
เป็นไงล่ะ
ไงล่ะ มันแจ่มได้ยังไงล่ะ
ต่อด้วยอะไร
เอาเป็นๆก็จะใส่นี่นะคะ
โอ้โห
คอสมอส อันนี้เราจะรับเหลืองด้านบนนะคะ
ไม่ต้องงงนะครับ เป็งเรียกคอสมอสเนี่ยก็คือปั๊ปปี้นะครับ
<laughs> เออใช่
อย่างงนะครับ
อันเดียวกันค่ะอันเดียวกัน แล้วก็จะใส่ฝั่งนี้อีกหนึ่งกิ่งนะคะ อ่ะแล้วไม่อ่ะพี่
ก็หนูไม่เอาที่หนีบมาให้ หนูไม่เอาที่หนีบมาให้เฮีย
ลืมอยู่ในกระเป๋านี่แหละ
เนี่ยทำไมไม่บอก
<laughs> ลืม
พรุ่งนี้จะบอกด้วย
ยิปโซสีขาว
ใส่ได้เลย
นี่
เอาที่เราพอใจอ่ะ
เอาเมื่อกี้ลืมซิมิเดียม
เนี่ย
เอาซิมิเดียมขาวก่อน
เอาที่เราสบายใจเรา
สบายใจค่ะวันนี้
วันนี้ให้เป็ง เต็มที่ไง อยากใส่อะไรใส่เข้าไป
เต็มที่กับชีวิต
แต่ต้องให้สวยนะ
อุ้ยแน่นอน ไปดูนะ เป็นจะตั้งใจจัดแล้วนะ
คือไม่ได้เสียบไมค์เป็งก็จะเสียงเบาหน่อยครับ อาจจะได้ยินเสียงผมดังกว่าเป็งอีก
นี่เป็นไงล่ะ มิตินะคะ การ เป็นการวางดอกที่เราต้องมีมิติ อันนี้เป็นจะต่อขึ้นมาตรงนี้ ตากล้องคิดว่าดีไหมคะ
มันเป็นว่าดีมันก็ดีหมดเลยครับ
มันจะวางมือแล้วนะ
จ่ายค่าของไม่บอกว่าพี่เอไม่ได้ค้างของ
ไม่ได้ค้าง จ่ายนู่นเลย
เท่าไหร่
นี่นะคะใส่สีมีเดียมปุ๊บเขามีตัวแต่ง2กิ่งก็อย่าลืมอย่าลืม
เก๊กฮวยนะ
<laughs> อุ้ยเขาเรียกเดซี่
เหรอ
บ้านนอกจังเลยค่ะ
เท่าไหร่นะชอบเท่าไหร่นะ85นะ
แล้วก็ตามด้วยยิปโซนะคะ น่ะพอใส่สีขาวเด่นไหมคะเด่นไหม
เด่นเลย สวยงามครับ
เอ้ย ไม่อยากคุยค่ะ เจ็บคอ
เอามาใส่ตรงนี้อีก ฝั่งนี้ ใส่ตรงกลางนั่นแหละนั่นแหละ อย่าให้ดอกเดซี่เขาเหงา ให้เขามีเพื่อนหน่อย
ดัดหน่อยนะคะ คราวนี้เป็งๆก็จะใส่ใบด้านหลังนะคะ ซึ่งเราจะใช้ใบปาล์ม
ก็จัดไม่นานนะครับประมาณ3 ชั่วโมงเสร็จครับแต่ละตัวแต่ละตัว ใช่ไหมนักเบง
เบอร์วันนี้เขาได้เกือบ7ตัวเลยนะเธอ
อ๋อ พูดให้มันเวอร์ไว้ไง
พี่เวอร์ ไหนแจกของให้ลูกค้าอีกแหม
นั่น
อุ้ย นี่ก็ใส่ใบด้านหลังนะคะ
เอาให้สวยเขา
สวย
ตกแต่งด้านหลัง ให้สวยงาม ปกปิดเขาไว้เขาจะได้ไม่ดูโป๊เปลือย
ใช่ เพื่อความเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เรายังดัดได้นะคะ เพราะกาวไม่แห้ง เป็นไงคะสีสันสดใส เดี๋ยวนี้ลูกค้าชอบสีสันสดใสนะคะ ดูแล้วไม่เบื่อ ดูแล้วก็สดชื่น ดับมาหน่อยนะมันแบนไปหน่อย ตากล้องว่าขาดอะไรไหมคะ
ไม่อะครับ
มันรับกันหมดไหม ถ้าใส่คอสมอสอีกอันนึงพุ่งออกมาก็น่าสวยนะ ใส่ค่ะ ก็ราคา เหมือนไม่ไปตามใจเรา ในที่สุดก็สำเร็จ และเสร็จสรรพ อันนี้ก็จะเป็นโทนแบบ ยังไงอะ สดสด ซีดยากๆที่สำคัญเป็นสีที่ชอบนะคะ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ เรามาชม พร้อมๆกันเลยว่า เสร็จแล้วเป็นยังไงล่ะ มาเดี๋ยวเป็งหมุนให้หนึ่งรอบ อันนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้จากหลังจากที่เราใส่ใบแล้ว มันจะมีมิติหน่อย เพราะว่าจะเห็นด้านข้าง ด้านข้างจะไม่ขี้เหร่ นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เป็งๆด้วยนะคะ ในช่องหนุ่มภูตะวันนะคะ วันนี้ก็จะแอปดูผอม <laughs> แอปดูผอม อย่าลืมนะคะ ช่วยมากดไลค์ติดตามและ Subscribe กดกระดิ่งติ๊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 ง เป็นการแจ้งเตือนนะคะ ว่าโอ้ยมีคลิปใหม่อ่ะ อัปโหลดใหม่มาแล้วอ่ะ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจกับคนทำด้วยนะคะ please please นี่ไปปะ ไปเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ